สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับผมเชื่อว่าเป็นมนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะที่เกิดมาเนาะก็รู้จักรักสุขเกลียดทุกข์นะแน่นอนทุกคนก็อยากจะมีความสุขอะนะความว่าความสุขคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าก็มีเงินทองร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะมีความรักที่ดีมีเพื่อนฝูงที่ดี มีญาติสนิทมิตรสหายที่ดี นะครับ ทำการงานสิ่งใดที่ เป็นความเจริญรุ่งเรืองของทางโลกอะนะยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งเหล่านี้นะก็เรียกเป็นสิ่งที่ดีนะก็มีความสุข ก็คนก็จะหลีกเลี่ยงในสิ่งตรงกันข้ามที่ผมพูดไปแล้วนะสุขภาพไม่ดีนะยากจน นะครับเรื่องของทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเจออุปสรรคขัดขวางปัญหาญาติมิตรก็ไม่ดีเพื่อนฝูงก็ไม่ดีนะมันคนก็ไม่ชอบในสิ่งที่ไม่ดีซึ่งมันทำให้เกิดความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะทำไมครับ ก็แสวงหาสิฮะแสวงหาความสุขนะจากการมีสิ่งของต่างๆเหล่านี้ แล้วก็หลีกหนีหรือว่าดิ้นรนนะครับจากสภาวะที่ไม่อยากจะให้มันเป็นไม่อยากให้มันมีนั่นเอง นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย นะคนเราต้องเข้าใจว่าชีวิตเรามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดทุกประการนะแต่มันเป็นไปตามอำนาจของกรรมลิขิตนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบุญฝ่ายบาปแต่แน่นอนฝ่ายบุญเนี่ยทุกคนบอกโอ้ดีเลยเพราะฝ่ายบุญคือเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามานะแต่ยามที่เจอฝ่ายบาปอกุศลเข้ามาเนี่ยโอ้ทุกคนปฏิเสธไม่เอาจิตจะดิ้นรนนะโอ้ยดวงตกดวงไม่ดีเจอแต่เรื่องร้ายๆอุปสรรคปัญหาแต่เรื่องดีๆทุกคนยอมรับ พอเรื่องดีๆบอกโอ้ยมันเหมือนกับโอ้โหเทพบันดาลเลยนะสวรรค์กำหนดพรหมลิขิตมาโอ้เจอความรักดีเจอโอ้โห อะไรเพื่อนฝูงดีนะกิจการรุ่งเรืองทุกคนปรารถนาไอ้ฝั่งที่เป็นบวกฝั่งที่เป็นบุญ แต่ยามเจออะไรที่มันดวงตกโอ้โหเจอแต่อุปสรรคปัญหาเจอเรื่องนี้เสร็จนะเขาเรียกว่า วิบากกรรมเล่นงานนะครับนะกรรม มันซัดสายนะซ้ายก็โดนขวาก็โดนอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่ชอบนะยามดวงตกอะนะยามวิบากกรรมฝ่ายบาปให้ผลยามข่าวเคราะห์มาพูดง่ายๆทำอะไรก็ผิดหมดเลย นะบางทีวันนี้เจอเรื่องราวอย่างนี้เป็นปีไม่หายสักที3ปี5ปีเขาเรียกดวงตกนะช่วงที่ข่าวเคราะห์มาเยือนนะดวงตก จริงๆแล้วมาจากวิบากกรรมฝ่ายบาปอกุศลนั่นเองนะซึ่งก็มีโอกาสเจอทุกคนนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันว่าวางใจทำใจอย่างไรนะครับเมื่อถึงคราวดวงตกชีวิตขาลง นะวันนี้จะมาให้ข้อคิดกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่อายุประมาณสัก40 กว่า 50 ขึ้นไปแล้วคงผ่านชีวิตมาจะเห็น แต่วันนี้เด็กๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะเด็กๆอายุ 10 20นะที่ผ่านชีวิตมาแค่ 10 20 ปียังไม่ค่อยเห็น แต่คนที่อายุสัก 45 ขึ้นไปแล้วนะหรือบางคนไป60 70จะเห็นเลย ชีวิตมันมีทั้งขาขึ้นขาลงนะยามขาขึ้นทุกคนชอบแหละนะเหมือนกับโอ้โหบุญบันดาล นะสวรรค์กำหนดแล้วทุกคนชื่นชอบนะเหมือนกับโอ้โหถูกจัดไว้เลย นะวันนี้เข้าไปนะทำการงานเงินเดือนขึ้นนะเดี๋ยวอีก3เดือน6เดือนโอ้เลื่อนตำแหน่งอีกแล้วนะถอดไป อีกปีนึงโอ้โหกิจการรุ่งเรืองนะลูกค้ามาตึมมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมนะเขาเรียกว่าขาขึ้น แต่ว่าผ่านไปอีก5ปีอุ้ยนะ เขาเรียกว่าตำแหน่งก็ไม่ขึ้นนะกิจการก็มีปัญหาใช่ไหมเพื่อนฝูงก็หักหลัง นะเกิดความอิจฉาริษยาเห็นไหมช่วงนั้นคือดวงตกขาลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราจะวางใจทำใจอย่างไรนะครับเมื่อถึงคราวดวงตกชีวิตขาลงซึ่งคนส่วนใหญ่อะจะยอมรับแต่ขาขึ้นยอมรับแต่บุญฝ่ายบวกแต่พอยามเจอขาลงดวงตกวิบากกรรมฝ่ายลบเนี่ยจะปฏิเสธจริงๆแล้วเราจะต้องทำให้มันเสมอกันเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าบุญก็ให้ผล นะบาปก็ให้ผลนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปปฏิเสธบาปก็แปลว่าเราก็ควรปฏิเสธบุญด้วยใช่ไหมเราก็ต้องไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมใช่ไหมแต่เป็นเพราะกฎแห่งกรรมเที่ยงตรงเสมอนะยามที่บุญกุศลให้ผล ชีวิตรุ่งเรืองเจอสิ่งดีๆนะทุกอย่างโอ้โหดีไปหมดเลยนะเหมือนกับว่าโอ้โหพรหมลิขิตนะมาเจอเรื่องนี้ก็ดีเรื่องนั้นก็ดีเรื่องโน้นก็ดี ดีหมดเลยทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องของครอบครัวทั้งเรื่องความรักบุตรบริวารดีหมดทุกอย่างนะแต่พอขาลงเนี่ยโอ้ไม่ดีไปหมดเลยกิจการก็ไม่ดีงานก็ไม่ดี นะบางทีจะโดนออกจากงานด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลูกค้าหายหมดเลยอะไรต่างๆถ้าเรายอมรับในด้านบวกคือบุญกุศล เราก็ต้องวางใจให้เป็นกลางว่ายามบาปอกุศลมาคือวิบากกรรมฝ่ายบาปมันก็มีผลด้วยเช่นกันมันมีน้ำหนักเท่ากันนะมันขึ้นกับเหตุปัจจัยที่เราเคยทำมา บางคนบอกชาตินี้จะไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่ามันเกิดจากวิบากกรรมในอดีตชาติก็มีอยู่เราปฏิเสธไม่ได้นั่นคือความจริงของธรรมชาติที่แสดงให้เห็นว่ามันบังคับบัญชาไม่ได้มันไปตามกฎไตรลักษณ์ นะความไม่เที่ยง นะความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันเป็นไปตามอำนาจกรรมเพราะฉะนั้นยามที่เราดวงตก นะยามที่ ขาลงเนี่ยเราต้องวางใจให้เหมือนกับยามขาขึ้นนั่นแหละ พูดง่ายคือขาขึ้นเราก็ยอมรับในเรื่องของบุญ นะเรื่องของกุศล ความเจริญรุ่งเรือง นะเพราะฉะนั้นยามขาลงดวงตกเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในฝ่ายลบเหมือนกันไม่ใช่ยอมรับแต่ฝ่ายบวก ยอมรับในฝ่ายลบเหมือนกันว่ามันก็คงเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นวิบากกรรมฝ่ายลบที่เราเคยทำมานั่นแหละ มันตามมาในจิตในใจเรานะมันก็ตามมาให้ผลทันนั่นแหละ มันเลยเป็นช่วงขาลงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีขาลงเดี๋ยวมันก็มีขาขึ้น เมื่อมีขาขึ้นเดี๋ยวก็มีขาลงนะเพราะฉะนั้นวิธีการทำจิตให้มันถูกต้องก็คือมองให้มันเห็นตามความเป็นจริงตามกฎไตรลักษณ์นะไม่ว่าบุญไม่ว่าบาป มันก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์คือมันแปรปรวน มันเป็นอนัตตามันบังคับบัญชาไม่ได้แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะเวลาไหน ที่มันจะให้ผลนะเพราะบุญกับบาปมันตามมาในจิตใจเรานี่แหละ ตามมากับการเวียนว่ายตายเกิดของเรานี่แหละนะเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จงละบาปนะสั่งสมบุญกุศลและทำจิตให้บริสุทธิ์เพื่อให้เกิดปัญญาให้รู้ตามความเป็นจริงเข้าใจในกฎไตรลักษณ์ทั้งบุญและบาปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ